สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ครูไทบ้านนอกนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะ
วันนี้เราก็จะมาทำนะครับ กล่องกระดาษทิชชู่จากซองกาแฟนะครับ สามารถทำได้นะครับ ก็สานเหมือนกับสานตะกร้าหรือสานภาชนะสิ่งของอื่นๆนะครับ เหมือนที่คลิปที่ผ่านๆมานะครับ ที่ผมลงคลิปให้นะครับ ก็จะสานไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลวดลายนะครับ ก็แล้วแต่เราจะใส่จะทำนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ก็จะทำให้ดูนะครับว่าเราสามารถที่จะสร้างเป็นชิ้นงานได้นะครับ นี่ได้แล้วครับ รูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเล็ก สี่เหลี่ยมใหญ่นะครับ
กล่องกระดาษทิชชู่ครับพี่น้องครับ สำเร็จแล้วครับ นี่ ใช้ได้นะ อ้าว อีกอันหนึ่ง อันนี้สี่เหลี่ยมเล็กครับ อันนี้ทางเข้าเนาะ ล่างครับ เก๋อีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ครับ คลิปนี้ถ้าชอบ ถ้าถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ จากครูไทบ้านนอกครับ สวัสดีครับผม